กินปลาร้านึกถึงสิ่งนี้หนึ่งที่ไปออกรายการเนี่ยมนุษย์เราเนี่ยแปลกนะฉันว่า ตรรกะมนุษย์เราแปลกๆชอบบังคับให้คนคิดเหมือนตัวเองเขาไม่กินปลาร้าคืออย่ามากินปลาร้าใกล้กูคือไม่ชอบคือคือไม่ชอบอย่างเงี้ย แล้วคนก็จะมีความรู้สึกว่าอุ๊ยทำไมคืออะไรแบบคืออะไรไม่กินปลาร้าคืออะไรอย่างเงี้ยคือเธอ มนุษย์เราอ่ะกูงงมากกับดราม่านี้ ปลาร้ามันไม่ได้หอมนัวสำหรับทุกคนนะ กะปิ มันไม่ได้หอมนัวสำหรับทุกคนปลาแซลมอนสด มันไม่ได้อร่อยหรือมี texture ที่นุ่มคอสำหรับทุกคน รสชาติเนื้อมันก็ไม่ได้มีรสชาติที่อร่อยหอมสำหรับทุกคน เพราะฉะนั้นอย่าจัดคนเพียงแค่ เขากินไม่เหมือนเราเหมือนเขาเรียกเหมือนตอนที่ดราม่าจิ้มจุ่มไม่ใส่ไข่ แล้วก็ไปดราม่าเขาว่า แบบไหนชีวิตแบบใดอย่างเงี้ยเข้าใจไหมถูกเธอเข้าใจไหมเหมือนฉันไม่กินเครื่องในเลยอย่ามาใกล้เลยนะกินไม่ได้เอามาใส่ต้มแซ่บเนี่ยคือถ้ามีมีน้ำมีกลิ่นของ มีกลิ่นของเครื่องในเนี่ยกูไม่ได้เลยเด็ดขาด มันผิดไหมล่ะเธอไม่ชอบกินแซลมอนเธอผิดไหมล่ะมันก็ไม่ผิด หรือจะอาจจะผิดก็ได้นะ คนอาจจะมองว่าโว้ยตายแล้ว ไม่ชอบกินแซลมอนหรอ ชีวิตแบบใดยะอาจจะมีนะอาจจะมีใช่ไหม เธอกินแซลมอนไม่เป็นหรอ ชีวิตแบบใดอ่ะไม่อร่อยจะตายอย่างเงี้ยหรือเธอชอบกินอะไรปลานี้หรอ ปลาบูหรอชอบกินปลาอย่างเงี้ยหรอเงี้ยคิดง่ายๆไม่เหมือนก็ดีไม่ต้องแย่งกันกิน การชอบกินส้มตำปูปลาร้าก็ไม่ใช่คนเก๋ค่ะสวยเก๋มาก สวยเก๋แบบเป็นคนสวยอ่ะเป็นคนสวยอุ้ยแต่งตัวหรูหราลูกคุณหนูมากอุ้ยไม่ถึงอุ้ยปูปลาร้าปูปลาร้าว้ายอุ้ยชิมหน่อยค่ะแบบ แล้วอุ้ยตายแล้วคนก็บอกว่าอุ้ยเธอ อุ้ยเธอดูดิ ดูแบบลุกไม่น่าชอบกินปลาร้าเลยอ่ะแบบ อุ้ยแบบติดดินมากเธอติดดินมากเลยกินปลาร้าไม่ค่ะ ไม่ไม่เกี่ยวค่ะ มันไม่ใช่จ้ะ หนูลูก ค่านิยม ความเอา ปูปลาความเอาปลาร้าเป็นที่ตั้งของความทั้ง กระแดะหรือความเก๋เนี่ยพักก่อนค่ะ คนอ่ะไม่ได้ชอบจริงหรอกแต่เป็นฟีลแบบอยากเก๋อ่ะเป็นความเก๋ ชอบมากปูปลาร้าแบบคือแบบแล้วคนก็จะแบบคนที่ไปอวยก็จะแบบอุ้ยดูดีเขาแต่งตัวหรูหรามากเลยอ่ะแต่แต่ชอบกินส้มตำปูปลาร้าคือแบบ ดูติดดินมากอวยเขาใหญ่เลยนะเขาติดดินอุ้ยดูเป็นคนติดดินพอคนไม่กินปลาร้าถ้ามันเป็นเหม็นปลาร้าอย่างเงี้ย ทั้งคู่หยุด คนไม่กินปลาร้าคือไม่ผิดค่ะฟังกูไว้ชัดๆนะหยุดเอาปลาร้าเป็นที่ตั้ง คนไม่กินปลาร้าคนเหม็นปลาร้าไม่ผิดไม่ได้ดัดจริตทั้งสิ้น คนกินปลาร้าเป็นก็ไม่ได้เก๋ไก๋ไปกว่าใคร คนดูลูกคุณหนูดูรวยแต่กินปลาร้าสวบสับสวบสับแบบแล้วอยากให้คนชื่นชมว่าหล่อนเป็นคนติดดินนั่นก็ไม่ได้เก๋ค่ะ พัก ตรรกะอันนี้นะคนดังออกมาด่าด้วยที่พูดอยู่เนี่ยปลาร้ากูตึงซึงตึงตึงเลยนะ ซึ่งกูก็ไม่ได้เก๋นึกออกไหม กูก็แค่ชอบกิน อาหารที่มีกลิ่นให้พึงภาวนาไว้ แม่ฉันต้มน้ำปลาร้าเนี่ย ฉันก็ไม่ชอบกลิ่นนะเหม็นมากกะปินี่อย่ามาใกล้กูนะกะปินี่ไม่กินเด็ดขาดกะปิไม่กิน ทุเรียน สังเกตดิ ถ้าเราอ่ะไม่ได้เป็นคนกินทุเรียนอ่ะกลิ่นนี่หืม สวนโอ้โหจะตายเอาให้ได้ จะเป็นลมแต่พอเอามาซิถ้างั้นอ่ะกลิ่นมาขนาดนี้เอามาใส่ปากดิกินเข้าไปนั่นแหละเออ กรอบอย่างเงี้ยใครบ้าง เพราะฉะนั้นอ่ะ อะไรก็ตามที่มีกลิ่นอ่ะเธอต้องให้เธอก็ต้องทำความเข้าใจกับทุกคน คนอ่ะ ตรรกะมนุษย์เราทุกวันนี้นะชอบเข้าใจอะไรผิดๆกับทุกสิ่งทุกอย่างเลยว่าจะโฟกัสไปที่แค่แบบว่าสมมติว่า เขาจะมี stereotype ของการชอบอะไรบางสิ่งบางอย่างเงี้ย สมมติว่าคนมักจะไปโฟกัสกันว่า อุ้ยคนไม่กินปลาร้านี่ดัดจริตอ่ะเข้าใจป่ะคนไม่กินปลาร้าเท่ากับดัดจริต แต่เธอหารู้ไหมว่าอีพวกแกล้งทำเป็นชอบกินปลาร้าแล้วแบบแต่งเป็นลูกคุณหนูแล้วทำกินปลาร้าเก่งชอบเนี่ยอันนั้น บางคนแม่ง ทำเป็นกินเวอร์กินแบบทำเป็นแบบ นึกออกไหมทำเป็นแบบอยากให้เขารู้สึกแบบ อยากให้มีภาพความเป็นแบบหรูหราแต่กินปลาร้าได้ อยากได้ภาพนั้น กินก็กินปกติค่ะคนไม่กินก็คือไม่กินปกติจ้ะ